สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดบอลวันละตัวของวันที่ 18 มิถุนายนนะครับผม ครับ ก็จะมาอยู่ในคู่ของ Stjarnan นะครับ เจอกับ Keflavik นะครับผม คู่นี้นะครับคิกออฟกันในเวลาตี 3นะครับผม ครับ คู่นี้นะเป็นคู่ที่ เป็นบอลที่ดูแล้วเสียประตูทั้งสองฝ่ายนะครับ ซึ่ง Keflavik นะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับ เสียประตูไปแล้วนะครับ 4 ประตูนะครับของการเจอกันนะครับกับ Stjarnan นะครับผม ส่วน Stjarnan นะครับ ทำประตูในครึ่งแรกได้ดีครับ แล้วก็มีการเสียประตูเหมือนกันครับ แต่ว่าเสียประตูน้อยกว่าของ Keflavik นะครับผม สัดส่วนในการทำประตูครึ่งแรกของทั้งสองฝ่ายนะครับ ซึ่งมีให้เห็นครับ 4/5 นะครับผม แล้วก็อย่างน้อยนะครับต้องมี 1 ลูกนะครับ ไม่ก็อาจจะไม่ยิงนะครับ แต่การพบเจอกันนะครับ ซึ่งมีให้เห็นนะครับ 1 ลูกหรือว่า 1-2 ลูกนะครับผม คู่นี้นะครับผมคิดว่าการตั้งรับของทั้งสองฝ่ายนะครับ อาจจะมีการรั่วไหลนะครับ แล้วก็การโจมตีนะครับ ดูสูสีครับ เพราะว่า ฟอร์ม Stjarnan นะครับ ดูดีกว่าก็จริงนะครับ แต่ว่า Keflavik นะครับก็มีการตั้งรับที่ดีกว่านะครับ ครับ คู่นี้นะครับผมคิดว่าน่าจะมีสกอร์กันเกิดขึ้นนะครับผม สกอร์ครึ่งแรกนะครับ ให้รอราคาที่ 1 ลูกนะครับ 0.75 นะครับน้ำสวยๆนะครับผม ซึ่งในราคาปัจจุบันตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ 1.25 นะครับ เป็นราคาที่ โต๊ะอาจจะกินได้นะครับผม ซึ่งรอราคาที่ 1 ลูกสวยๆดีกว่านะครับผม หรือใครจะกดไว้ ก็ได้นะครับ แต่ว่ากดไว้น้อยๆหน่อยนะครับผม ครับ ก็ถ้าเหมือนเดิมครับ ตามสูตรครับ ตามสูตรผมนะครับ ถ้าครึ่งแรก ไม่ยิงเลยนะครับ ให้รอนะครับ ให้รอพักครึ่งเวลานะครับ แล้วรอน้ำไหลสักนิดนึงนะครับ รอราคาไหลสักนิดนึงนะครับ ให้กดย้ำครึ่งหลังไปครับ ให้ไม่เกิน 1-2 ลูกนะครับผม นะ ให้ย้ำหลังนะครับ เพราะว่าจะมีหลายคนที่ถามว่า เอ้าทำไมชนะทำไมวินคืออะไรย้ำหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ เป็นการ ย้ำหลังของบนครับ ถ้าครึ่งแรกไม่ยิงนะครับ ตามสูตรนะครับ เพราะว่าตามสูตรที่ผมหามาให้นะครับ ครึ่งแรกนะครับ จะมีทุกนัดนะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับ ยังไงบอลคู่นี้บอลคู่นั้นนะครับ ก็ต้องมีสกอร์แน่นอนนะครับ ให้ย้ำหลังไปครับ นอกจากว่าบอลคู่นั้นคือไม่เอาอะไรเลยครับ ไม่ยิงเลยนะครับ ไม่มีสกอร์เลยอย่างเงี้ยครับ นะครับ ครับนี่ก็คือเป็นสูตรนะครับผม ครับ ก็ใครชอบก็ลุยได้นะครับ ขอให้เฮงๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ